มันจะมีเสียงอะไรวะ เฮ้ยเบ้เบ้เบ้ ใครวะ
เป็นน้องมอสเอาเวย์ครับเหรอ
สวัสดีครับสวัสดีอ่าเพื่อนๆพี่ทุกๆคนเลยครับวันนี้ก็กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะตากันนะครับผมก็วันนี้ผมก็ได้มากับน้องเบสสองคนนะครับผม
สวัสดีครับผมเบสคนเดินป่านะครับผม
ครับผมวันนี้เราก็ได้กลับมายังอ่าบึงผีโพงอีกครั้งนะก็จินดาเนี่ยได้บอกกับเราว่าน้องพี่ชายน้องมอส
พี่ชายน้องมอสโดนทำร้ายนะครับผม
ใช่ไม่รู้ว่าใครทำร้ายนะ
ใช่
ก็วันนี้เราก็เลยอ่าจะกลับมา
ดูนะครับผมว่าอาการน้องเนี่ยเป็นยังไงนะไม่รู้ว่าเราจะเจอเปล่านะครับ
ดูว่าว่า ใช่ก็น้องอ่าตอนที่จินดาเองก็ได้น่าจะเอาพวก ข้าวอะไรมาให้น้องนะวันนี้เราก็เลยไม่ได้พกอะไรติดมือมาก็เราเป็นห่วงน้องก็เลยว่าจะมาดูน้องเนี่ยแต่ไม่รู้
อืม ใช่ครับผมแล้วก็อีกอย่างนะวันนี้ผมก็ได้มาคนเดียวนะมาซุ่มดูนะครับผมเจอ
เจอปะ
เจอพี่ตั๊กเจอใครไม่รู้เหมือนเดินหาเห็ดบอกไม่รู้นะ
อ๋อ
อืม
อ๋อนั่นแหละอ๋อเบสก็ได้มาซุ่มดูแต่ว่ามัน มันเจอเจอผู้ชายใช่ไหม
เป็นผู้ชายเป็นผู้ชายแล้วก็ใส่ย่ามสีชมพู
อ๋อ ก็ค่อนข้างอันตรายนะเป็นผู้ชายด้วยก็เราไม่รู้ว่าน้องเนี่ยอ่าบาดเจ็บหรือเปล่านี่ไม่มั่นใจนะ
ใช่ เลยเราเนี่ยเลยมาดูกันนะครับผม
ครับก็โอเคทุกคนเดี๋ยวเราเนี่ยอ่าเข้าไปข้างในเลยดีกว่าก็ก่อนไปรับชมคลิปนี้ผมก็ฝากคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามไว้ให้ผมกับอ่าเบสด้วยนะครับผม
ครับ
เบสเป็นน้ำหน้าไปแล้ว น้ำเยอะอยู่นะ
น้ำเยอะแล้วน้ำเมื่อไหร่จะลดก็ไม่รู้
อีกนานอะหลายเป็นเดือนแล้วมันส่งกว่าจะลดกว่าน้ำจะลดอะ
วันนี้เนี่ยผมก็ได้มาคนเดียวนะพี่ตาช่วงประมาณเที่ยงเนี่ย
อืม
เจอ
มันได้ทำร้ายอะไรบ้างหรือว่า
ไม่ได้ทำร้ายอะไรผมไม่กล้าเสียงดังไง
พฤติกรรมเป็นยังไงอะ
มันแบบมันเดินหาอะไรสักอย่างนะไม่รู้ว่ามันหาอะไร
ไม่อาจเป็นคนชาวอ่าชาวบ้านแถวขึ้นมาหาเห็ดบนบนเขาปะ
ผมก็ไม่กล้าเสียงดังไม่กล้าเรียกเหมือนกันนะกลัวว่าจะเป็นอันตรายไม่รู้ว่าเป็นคนดีหรือคนร้ายนะ
อืมไม่รู้ว่าเป็นคนเดียวกันที่ทำร้ายน้องมอสหรือเปล่านี่ไม่มั่นใจใช่ไหม
อืม
ไม่ได้ปะ
นี่แหละ
ไม่ละ
อากาศหนาวมากเลยนะ
เริ่มหนาวละ เฮ้ย เบสเบสเป็นไรเจออะไรเจออะไร
จะดูร้อนมาดิ
อ๋อ รู้ว่าเจออะไรโอ้ เราก็วิ่งตามใหญ่เลยนึกว่าเจอแล้ว
วิ่งจับกบเหรอ
เฮ้ยอะไรวะ
อะไรเล่นน้ำนะพี่ตั๊ก
ไม่รู้ แต่บึงนี่ตอนเช้าสวยแต่กลางวันนี่แม่งเอ้ยกลางคืนนี่แม่งโคตรหลอนเลย
ใช่ตอน ตอนคืนน่ากลัวมากนะผมมาช่วงกลางวันนี่คือแบบโคตรสวยเลยนะครับผม
สวย บรรยากาศสวยมาก
มันสวยจริง
ตก
บรรยากาศเนี่ย
ตกกลางคืนเท่านั้นแหละ
ใช่
ผาหลอนจัดเลย
ไม่รู้ว่าเราเจอพี่ชายน้องมอสตอนนั้นแล้วก็ อีกอย่างนะทุกคน พ่อของน้องมอสเนี่ยเราก็ไม่ได้เจอนานแล้วนะครับผม
อ่า สงสัยมากอ่าแต่ว่าพี่เจอเหมือนเป็น พี่เคยมาดูจินดานะมาเที่ยงอ่ะ
ตอนไหน
ตอนเที่ยงอ่าตอนเช้าไม่ได้ประมาณสายๆอ่ะคือมาดู
อืม
พาน้องมอสด้วยน้องมอสเลยคิดถึงพ่อมากก็เลยพาน้องมอสมาด้วย
อืม
พอแบบหาไปหามาเหมือนจะเจอพ่อน้องมอสทำพิธีอะไรสักอย่างนี่แหละแต่เหมือนว่าเหมือนเขาเขารู้ว่าน้องมอสมาเปล่าไม่รู้นะ
ใช่เหรอ
ก็คือรีบหนีขึ้นแบบเข้าป่าไปเลยอะ
เอาแล้วทำไมพี่ตั๊ก
ไม่รู้เหมือนกันอยู่เขาก็หนีไปคือแบบหนีเข้าป่าไปแต่น่าจะใช่พ่อน้องมอสแหละเหมือนน้องมอสสัมผัสได้เป็นพ่อเขาอะ
อืม
ก็เลยอ่าหนีเข้าป่าไปไม่รู้ว่าไม่รู้เหตุผลเขาทำทำไมเขาถึงหนีอันนี้ไม่ไม่เข้าใจเหมือนกันนะ ปกติเขาเจอลูกเขาอะเขาจะแบบวิ่งเข้ามากอดลูก
วิ่งเข้ามากอด
ใช่
อะไรหรือว่าเขาไม่อยากอะไรอยู่ใกล้ลูกหรือเปล่า ไม่อยากให้ลูกไปกับเขาหรือเปล่า
อาจจะนะ ใช่มีสิทธินะเพราะเหมือนว่า
อาจจะมีสิทธินะทุกคน
ก็เหมือนว่าลูกเขาเนี่ยมาอยู่กับเราได้พักหนึ่งแล้วก็คือแบบเอออยากให้ลูกได้ดีอะไรแบบนี้ป่ะ
อืม
คือไม่อยากให้ลูกกลับมาอยู่
ใช่ใช่
อยู่แบบเดิมมีมั้ง
เพราะว่าน้องมอสมาอยู่กับเราเนี่ยรู้สึกว่าน้องมอสเนี่ย จะไม่เหมือนเมื่อก่อนนะพี่ตั๊ก
ใช
มาแรกๆนี่ขโมยกินไก่ชาวบ้านเลยนะ
่ ใช่ครับผม
ว่า น่ากลัวมากนะพี่ตั๊กตอนคืนอันตรายนะ
ใช่
เออพ่อเอ้ย ว่า อยู่นะโจเชีย
เจอแล้วปะ เบสเราไปดูลุงกันปะ
ฟังไหน
เพื่อเจอลุงฮิโพงอะ
ที่พี่ตั๊กมากับพี่ดานี่ฟังไหน
เหมือนไม่ใช่เพื่อเราเจอลุงฮิโพงแถวนี้ดูแถวนี้ว่าเขาเคยนอนตรงนี้ไง
อ๋อ
เราไปดูตรงนี้ก่อนไหม
เดินเดินนั่นเราคนเลย
เรื่องจะเผื่อเราเจออะ
อยู่อ่ะ
อยู่ปะ ไปลองไปดูเผื่อจะเจออ่าทุกเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูที่เดิมนะ เผื่อจะเจอพ่อน้องมอสอ่าอยู่ก็ได้นะ
ที่เจอทำพิธีกรรมเหรอพี่ตั๊ก
ใช่ ก็ตอนเช้าเราไม่เจอกลางคืนนะมีสิทธิ์ที่จะเจอสูงกว่าตอนเช้า
ลองไปดูดิเขาทำพิธีกรรมที่ไหน
เขาป่านเลยมันจริงๆเราไม่รู้หรอกแต่เหมือนน้องมอสเนี่ยได้กลิ่นนะเหมือนมันรู้สึกเหมือนสัมผัสได้ว่าว่าเป็นพ่อ สัมผัสได้ว่าเป็นพ่อก็เลยเอาวิ่งเข้าไป
คืนนี้ก็คืนที่พระจันทร์เต็มดวงนะทุกคน ใช่ไหมพี่ตั๊ก
มันจะให้ดูใช่
พระจันทร์นี่เต็มดวงนะครับผม
เต็มมาไม่รู้
เต็ม
ไม่มึงก็เต็มป่ะ
ไม่เต็ม ทางไหน
อันนี้นี่
ผมก็เจอคนเนี่ยเดินเข้ามาผมก็วิ่งตามมาทางเนี้ย
ทางนี้กันเหรอ
ใช่ ผมแบบตอนนั้นน่ากลัวมากไม่กล้าส่งเสียงดังเลย
เรียบร้อยถ้าบางนี้ไม่โดนพ่อน้องมอสทำร้ายเหรอ พ่อน้องมอสทางไหนวะ
ทางไหนนะ
มืดวะ ทางนี้มั้งมา ตามมาเดี๋ยวพามั่ว ทางไหนวะ ผมก็มืดๆนี่ผมก็ไม่ค่อยถูกกันนะ นี่นี่นี่
วันนี้พี่พี่จินดาเอาอะไรมาให้นะ
อ่าเอายาพวกยามาให้
เอายามาให้ใช่ไหม
ใช่ยาก็เข้าห้องกิน มาพร้อมกันเลย
อืม
เบาเออไม่มีนี่หว่านี่คน นั่นเบะ คือมาเมื่อเขาทำพิธีอะไรสักอย่างเหมือนรักษาตัวเองป่ะ
โอ้ย โอ้โห ตรงนี้เหรอ
ใช่เขาอยู่ก็มาตกใจเลย คือตอน
ถือว่าเราเราเราแบบ เราไม่ได้เข้ามาถึงนี่นะพี่ตั๊ก
ใช่แล้วปกติเราไม่เข้ามาแล้วก็อ่า เข้ามาคือพีคมากคือเทียนอะยังไม่ดับเลยนะ
ใช่เหรอ
ก็แปลว่าคืออ่าพ่อน้องมอสน่าจะยังอยู่คือแบบเพิ่งจะไปเองอะ ก็คือเหมือนน้องมอสมาหาปุ๊บเหมือนพ่อน้องมอสเองก็รู้แบบรู้รู้สึกได้อะ
โหแต่ว่าก็บอกคุณพี่เลยนะครับว่า ห่างกันอยู่นะพี่ตั๊กเราเราไม่คิดจะเข้ามาตรงนี้แหละ
ใช่ เรา เราไม่เคยเข้ามาตรงนี้ได้ไง
ผมว่านะ พ่อของน้องมอสเนี่ยต้องอยู่แถวนี้แน่ๆเลย
ไม่รู้ว่าแกไม่สบายหรือเปล่านะไม่มั่นใจเพราะเราไม่เจอแกนานมากแล้ว
ใช่เราไม่ได้เจอนานแล้วนะครับผม มึงโจ มึงโจ เขาจะได้ยินแบบว่าพี่ตั๊กเราเรียกนะ
ไม่รู้ดิ ไปไปไปหาส่องแถวนี้มา
นะ
แกเนี่ยอาจจะนอนบนต้นไม้ก็ได้นะเพราะเคยเจอเคยเจอแกเนี่ยใช่
ใช่เหรอ ไปเจอนอนบนต้นไม้เลย
เคยเจอแกนอนบนต้นไม้ไง อาจจะนอนที่ไหนสักที่แบบต้นไม้ต้นไหนสักต้นนึงก็ได้ อาจจะนอนอยู่ก็ได้ ต้องดูดิคือไม่รู้พี่พงษ์มันนอนยังไงนะแต่ว่า คือคืนนั้นมาเจอมันนอนบนต้นไม้เลยอะ
อ๋อดูดีๆที่พี่ตั๊ก เพื่อเราเจออยู่ นอนบนต้นไม้นี้จบเลยนะพลิกเลยนะ เราไปดูแถวนี้ก่อน ว่าเราก็เจอพฤติกรรมของพ่อน้องมอสแล้วนะครับผมกำลังรักษาตัวนะ
ใช่ ก็ไม่ไม่รู้เป็นเพราะอะไรถึงไม่อยากเจอน้องมอสนะแต่ก็คงมีเหตุผลของเขาแหละ
บางทีอ่ะ เขาเนี่ยไม่อยาก อยู่ใกล้ตัวลูกก็ได้เพราะว่าเดี๋ยวลูกเนี่ยจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมอันมีส่วนนะพี่ตั๊ก
อืม ใช่ มีส่วน
เพราะว่าน้องมอสเนี่ยมันอยู่กับเราเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะ นานแล้วนะครับผม
ครับผม
เดือนกว่าแล้วนะ เป็นเดือนแล้วมันอยู่กับเราตอนนี้น้องมอสเนี่ยก็เริ่ม พูดไทยเป็นแล้วนิดๆนะครับผมก็คำว่าสวัสดีสวัสดีอ่ะ ลองหาดูบนต้นนี้นะเพื่อนนอนอยู่นี่ก็ได้พี่ตั๊ก
โจ
จ๋อ
เดี๋ยวแล้วเขาจะรู้ว่าลูกเขาได้โดนทำร้ายเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันพี่ตั๊ก ลูกชายคนโตนะ
อืม
ไปเดี๋ยวเรารีบไปหา
แต่ลูกชายคนโตดูเหมือนว่าจะไม่มีคุ้งมีของอะไรเลยนะ
อืม
รู้สึกจะเป็นเหมือนคนธรรมดาเลย หรือว่าแม่เขาพานี่ออกไปก่อนได้ปะ เปียก เว้ยคนละคุณน้ำมันอย่างเงี้ย
ลูกก็รอ ตรงไหนพี่ตั๊กพี่ตั๊กรู้ป่ะ
อะไร
ที่พี่ดามา
อันนี้ไม่รู้อ่ะที่ที่เคยเจอป่ะหรือว่าไงตรงนู้นป่ะ
ลองไปดูข้างในนู้นดิ
ไม่แน่นะ
อืม เหมือนได้ยินเสียง อะไรบางอย่างนี่นะทุกคนเสียงคล้ายๆกับคนเดินแหละ เสียงอะไรร้องอ่ะ อู้ตกใจเลยคิดว่าเส้นผม
อะไร
แมงมุม
อ๋อ
ว่า ว่า จะไปหาน้องได้ที่ไหนเนี่ย วันนี้ก็ดึกมาแล้ว ไม่รู้ว่าเราเนี่ยจะเจอน้องเปล่านะครับ ไม่รู้ว่าจะ ว่า
ไม่มีอะไรไม่มีอะไรเกิดขึ้นในกอไผ่ อันนี้มันรอยเห็ด
มาคนเดียวนี้
รอยเห็ดใช่ไหมเนี่ย
รอยเห็ดน่าจะรอยเห็ดอยู่ครับ นี่วันนั้นผมก็มาเจอเห็ดตรงนี้กับน้องมอสเนี่ย
อืม
น้องมอสเป็นคนเจอนะ พ่อ พี่ดักถ้ามีโอกาสเนี่ยเดี๋ยวมานอนกับพี่ชายน้องมอสกันไหม
ได้เดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวมา
มาทำกับผมกับข้าวกินกับพี่ชายน้องมอสดีกว่า
เพราะรู้สึกว่าพี่ชายน้องมอสจะคุยรู้เรื่องอยู่นะ
ใช่ ขวาโอ้โหแหละ
อุ้ยคัน คันมากเลยวะ
ว่า เอาไงเดียวพี่ตั๊ก
ไม่รู้ดิเอาไง รู้เราจะลองเข้าไปดูในป่าไผ่สักครั้งหนึ่งก่อน
ฮะ
ไปดูป่าเลีย
เดี๋ยวเข้าไปดีกว่า
เดี๋ยวเลย มาต่อเลย กลับเลยไม่เจอปะ
อืม อืมพี่ตั๊กพอลองเข้าไปดูในกอไผ่ใช่ไหม
เออเมื่อกี้ว่าจะไป
ฝั่งนู้นเข้าไปลองไปดูดูถ้าไม่
ไปก่อน
ฮะ
ไปก่อน
ลองเข้าไปหาดูพี่ตั๊ก
ไม่เจอก็กลับแล้ว
ถ้าไม่เจอเดี๋ยวเราก็กลับแล้ว
ไม่น้องอาจจะขึ้นไปเข้าไปในป่าลึกแล้วก็ได้
บางทีน้องเขาเนี่ยอาจจะกลับไปหาแม่เขาเราก็ได้ แต่ว่าพี่ตาน้องมอสเนี่ยไม่ทำร้ายเรานะพี่ตั๊ก
เขาคุยดิ
คือเขาเนี่ยมาหาของกินให้แม่
ใช่
นี่กับข้าวน้องเขาก็เลย
ก็ รู้กู
ลงมาหาหอยเนี่ย
กูเคยเอาปลาตัวใหญ่มาให้ใช่ป่ะตอนนั้นอ่ะ
พี่ตั๊กนะ
ใช่เคยยิงได้แล้วคือตอนนั้นเจอ กำลังหาหอยเลย มากับน้องมอสตอนนั้น โอ้มันดีใจดีใจจัดเลยคือเจอน้องอ่ะ
ใช่เหรอ
เออเขาดีใจจัดเลยเจอน้องคือกอดกันใหญ่เลย แล้วเหมือนน้องมอสอ่ะอ่าที่ถึงพี่แบบว่าเอาพวกเขาเรียกว่า ยำมาม่าเหรอใช่
เดี๋ยวมาม่ามาให้เหรอ
อ่า
ไปเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในอีกหน่อยนึงนะทุกคน ข้างในนู้นก็จะเป็นกอไผ่นะครับผม
วังเวงจัดเลยวะเข้าไปอีกเลย
ฮะ
เข้าไปอีกเหรอ เข้าไปไม่เจอ เข้าไปไม่เจอไม่
เข้าไปไม่เจออะไรเราก็กลับ
เข้าไปเจอโจรให้จบเลยนะ ไม่เจอก็กลับไป
ตัวเรามากันสองคนลุมตะลุมบอลเลย
ถ้าลุมเลยนะ ไม่คงไม่ให้โจรแล้วอาจจะเป็นคนในหมู่คนในหมู่บ้านนู่นหรือเปล่าขึ้นมาขึ้นมาหาเห็ดบนเขาป่ะ
ไม่แน่นะเพราะว่าวันนี้ผมก็เจอนะ
ใช่ป่ะ อืมเพราะตอนนั้นเห็ดกำลังออกไง
ใช่แต่ว่าผมไม่กล้าส่งเสียงดังนะเพราะว่าถ้าเราเจอคนแปลกหน้าในป่าเนี่ยเราอย่าไปทักมั่วถ้าเราไม่รู้จักอ่ะ
คือเป็นโจรได้อะไรได้เงี้ย
ใช่มันอันตรายนะครับผม
อืม คนเนี้ยคนรู้รู้นะอะไร
เมื่อกี้ผมผมได้ยินเสียงอะไรไม่รู้ตัว
เสียงอะไรบ้าปะ มันจะมีเสียงอะไรปะ เฮ้ยเบ้เบ้
อะไรพี่จ๊ะ
เบ้
ใคร ใคร
ใครวะ ดูดิใคร ไปนะอยู่ใจอยู่ห่างอยู่ห่างอยู่ห่างโจรปะ
ระวังตัวด้วยพี่ตั๊กระวัง
ใช่โจรปะ ใครวะ
เมน้องมอสเราเวยอยากว่า
เฮ้ย
ว่า
ทำไมนอนเนี้ยใช่ปะ
เฮ้ยเออใช่พี่ตั๊ก พี่ชายน้องมอสดู ว่า
ไม่รู้วะ จ้าดีครับ
ใช่ทุกคนว่า ว่า นั่นก็เหมือนอะไรท้องยังแหละ
อืม
ฮะ
ฮะ
มาลองคุยแก นั่นก็เหมือน เหมือนอะไรท้องยังแหละ
อย่าเบื่อนะ
เบอร์อะไร
มันก็เบื่อมีสายงานท้องเนี่ยลูกไก่เลยเออ
น้องบอกว่าน้องโดนตี ไปแล้วท้องนั่นแหละ
เผื่อคนแหละที่
เอาลองดูเหีย
หลอนลูกกันเลย
ทุกคนน้องบอกว่า
น้องโดนตีน้องโดนตีเหรอ
เออ เบอร์ทองท้องหยอ
อืม
น้องบอกน้องโดนตีหลังอะพี่ตั๊ก
ไม่ทำไมนอนงี้
เขาบอกว่าตัวใหญ่ประตูช่องนั่นของนายเบอร์เหีย
ท้องน้อยท้องน้อยเบื่อนะ
อืมน้องเขาจำไม่ได้ทุกคนผมถามว่าน้องเนี่ยจำได้ไหมว่าใครทำร้าย ให้เบรคนที่ผมเจอแน่เลยพี่ตั๊ก
ไม่แน่นะ
อยู่ด้วยเอาสิแก้ว
เอาสู่เท้าเหียขวะ
ฮะ
เอาสู่เท้าเหีย
รู้ว่า
ใส่ยามด้วยน่าจะใช่นะ
เลยก็ที่หนองเมื่อแหละ
อย่าเบื่อนะเยอะ เย็นไม่เยอะนะเชื่อ
อ๋อผม
ไข่ถุงไรเนาะ
ตกใจนึกว่าใครผมถามว่าอ่าทำไมมานอนอย่างนี้เขาบอกว่า น้องเขาพักอยู่นะเขานั่งพักนะคือเขาเจ็บ
น้องเนี่ย อ่ะ
คือเขาเจ็บเจ็บหลังไง
อืม
เขาก็เลยมานั่งพัก
ผมนั่งพักเดี๋ยวเขาจะเข้าไปข้างในแล้วนะน้องมีน้องเที่ยวอ่ะ
เอาเหมียวเท่ก็เลยอยู่นะ
เฮ้ยเฮ้ยหมูเอาเอาเธอดูดิ
มันจะขายเอาอ่ะ
อ๋อ
เออจะใครมาน้ำมันย้ายว่ะ
อ๋อ
ย้ายเอา
อ๋อน้องเขานอนได้พักหนึ่งนะก็คือตอนแรกเขาบอกว่าเหมือนจะมาหานะ
หาผักอ่ะพี่ตั๊ก
ต้องมาหาพักให้
หาผักให้แม่
ต้องมาหาพักในบึงให้แม่มั้ง
เพราะว่าในในบึงเนี่ยผักบุ้งเยอะมากๆเลยนะ
ใช่ก็เหมือนแล้วก็น้องบอกนะ น้องอันนี้นอนหลับไปเลยมั้ง เหมือนนั่งพักอะแล้วก็หลับไปเลยน่าจะน่าจะปวดแผลด้วยป่ะ
อืมรอบที่แล้วผมก็เคยผมก็มานะน้องน้องเนี่ยอยู่ๆก็เดินออกมาจากป่าพี่ตั๊กแล้วก็ล้มลงไปเลย น้องโดนทำร้ายนะน้องบอก
โอ้โห
อย่าเบื่อเออใช่
ฮะ
อย่าเบื่อเออใช่
อืม
เอาไงแล้วเซโอ้ยอะเซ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 เชอจุพี่ลองท้องเลยอะ
นี่ก็จะเป็นป่าไผ่นะครับทุกคน
เอาท้องละ
ก็ผมถามถามน้องว่ายาที่เคยให้ไว้ยังเหลือป่ะเขาบอกยังเหลือนะ
โอ้ เดี๋ยวทางกระทาง
นโซซีล่ะเซนโซซีล่ะ
อืม ตัวนี้
อืมน้องใช้เป็นนะยาที่เราให้ไว้อะ
กระทางว่า เออ เอาไงดีพี่ทัก
ก็บริอย่าบริซ่อนเลยนะว่า
นั่น
บ่เรียก็
ก็อ๋อก็
เดี๋ยวเดี๋ยวไทยที่
โหน้องไม่ค่อยนี่เลยก็ถามน้องว่าเราต้องไม่ส่งน้องเปล่า
เยอะอยู่เพื่อนไฟแช็กไม่มีด้วยเยอะเพื่อนดำไหมใครชุดได้ดำไหมนะ ทุกคนผมจะให้ไฟแช็กเนี่ย ผมจะเอาไฟแช็กเนี่ยให้น้องนะครับผมเพราะว่ามันดึกแล้วนะทุกคน
อืม บริซ่อนเหรอว่า
บ่เรีย
เพื่อนจุลินายานมูเขาแหละ
มัวเลยบ่บ่เรีย
อืมก็ถามน้องว่าให้เราไปส่งเปล่าเราคืออยากไปเจอแม่ถามว่าแม่อยู่ไหนเขาบอกไม่ต้องนะ
เออข้างก็
เนี่ยก็ลองถ่ายอ่ะเบอร์บอกโผล่ทองคู
เออนี่นะแจ้งก็ไอ้เดี๋ยว
เขาบอกให้เรากลับพี่ตั๊ก
เหมือนไม่อยากให้เราเข้าไปในป่านะไม่อยากให้เราเข้า
น้องบอกว่าให้กลับไปนะเพราะว่ามันดึกแล้ว
อืม
ไปพี่ตั๊กกลับมาเลยดีกว่าส่องส่องทางให้ผมด้วยนะ
แต่ว่าเขาไม่นี่นะเขาไม่อยากให้เราไปยุ่งนี่แหละ
ไปพี่ตั๊ก ไปด้วยไม่ใช่ผมก็ไม่มีละผมให้น้องเขาไปแล้วนะครับผม
เดี๋ยวค่อยไปเดี๋ยวค่อยกลับบ้านซื้อใหม่เอา
อืมเดี๋ยวซื้อลูกใหม่ก็ได้ลูกนี้ก็ให้น้องเขาไปเลย โอ้แต่ว่ามันตอนคืนนี้มันมองอะไรไม่เห็นนะพี่ตั๊ก
ใช่
น้องเนี่ยไม่มีเจตนาที่จะมาทำร้ายเราสักนิดเลยนะ
ไม่แต่ว่าวันนั้นให้ไฟแช็กอะไรเขาน่าจะก่อไฟเป็นอยู่มั้งว่าวันนั้นให้
พี่ตั๊กให้ไฟแช็กไปเลยใช่ป่ะ
ให้อ่าเขาเรียกว่าอะไรขี้ยางยางพาราล่ะ
ขี้ยางนะ
อ่า
น่าจะมีไฟแช็กแล้วมั้ง
ยางพารา ก็คือติดให้ไปด้วยไฟแช็กก็ให้ไป
ให้ไปด้วยให้ไปด้วยใช่ป่ะ
ใช่
อืม ให้ไปด้วยกันมืดมองทางนี่ เปียก เอาไงครับ
อ่ะ
ไปทุกคนเดี๋ยวเราเนี่ยจะ
เดี๋ยวเรากลับดีกว่า
ต้องเดินทางกลับบ้านแล้วนะเราก็ไม่ได้เอาอะไรมาติดไม้ติดมือเลย
อ่าไม่ได้เอาอะไรมาเลยนะ
ใช่ทุกคนลิ้นพัน เราไม่ได้เอาอะไรมาให้น้องเลยนะเพราะว่าผมได้ข่าวว่าน้องเนี่ยโดนทำร้ายนะผมรีบมาเลยนะครับผม
ใช่
ผมรีบมาดูอาการน้องเลยนะครับ
ก็ถือว่าอ่าน้องยัง ยังอยู่นะก็คืออาจจะบาดเจ็บ
ใช่
ไม่รู้ว่าบาดเจ็บหนักแต่ผมถามแล้วว่า ให้ผมถามว่าให้เราเนี่ยเข้าไปส่งน้องในป่าไหมแต่น้องบอกว่าไม่ต้องนะคือ
ไม่ต้องให้รีบกลับไป
ใช่คือไล่เราไม่อยากให้เราเข้าไปยุ่งในป่านะแต่ว่ายายาก็ยังอยู่นะยาเหลือนะ
ใช่ เหลือ
ยาที่เราเคยให้ไว้คือยังเหลืออยู่
อืม ก็ครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ
ครับผม
ใครที่ชอบก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งตามให้ผมและก็พี่ตั๊กด้วยนะครับ
ครับ
น้องเนี่ยไม่ค่อยเป็นอะไรมากนะพี่ตั๊ก
ใช่ก็ยังยัง
น้องเนี่ยก็เข้าไปหาแม่เขาแล้วนะก็ครับทุกคนเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม
ครับผม
ไปตามกันดีกว่าพี่ตั๊ก